สวัสดีค่ะทุกคน ครัวตามใจปาก EP นี้เราจะมาทำอาหารเจกัน นวดน้ำมันก่อนนะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นทริคที่แบบว่าทำให้หมี่มันเหนียวนุ่มแล้วก็เวลาผัดมันจะไม่เละ
อันนี้คืออาหารเจถูกไหม ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจเนาะทุกคน นั่นแหละ ก็เราอะ โบสิ โบอะไม่เคยกินเจ สักปีเลยทุกคน ปีนี้จะลองมาทำอาหารเจกินดูนะคะว่า มันจะเป็นยังไง เมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ ทุกคนจะมีทั้งหมด3เมนูเนาะ เมนูแรกก็จะเป็น ผัดหมี่ซั่วเจนะคะ วัตถุดิบก็จะมีเส้นหมี่ซั่ว แล้วก็ เห็ดหอม แล้วก็ ผักหอม ซึ่งโบกำลังจะล้าง แล้วก็ถั่วงอกเนาะเมนูแรก ส่วนเมนูที่2นะคะจะเป็น เห็ดออริจิ ย่าง จี่เขาเรียกว่าอะไรวะ จี่ใส่กระทะแล้วก็ราดด้วยซอสบาร์บีคิวนะคะทุกคน แล้วก็เมนูที่3จะเป็นเต้าหู้ไข่ ทอดกินกับน้ำจิ้ม ถั่วตัด เริ่มทำก่อนนะ หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะทุกคน ทุกคน ก็คือว่า ผัดหมี่ซั่ว เป็นเมนูที่แบบว่าเราเห็นว่ามันเป็นอาหารเจทั่วไปใช่ไหม นั่นแหละ แต่ว่า เมนูอีก2เมนูอะที่เป็นเห็ดออริจิ จี่กระทะกับซอสบาร์บีคิวกับเต้าหู้ไข่ ทอดอะโบคิดเองเว้ย มันเป็นเมนูเจว่าวะ
มันเจไหมอ่ะไข่ไม่ถือว่าเป็นเจป่ะ
แต่ว่าเห็ดเนี่ยโบจะมาจี่กระทะแล้วก็ ทำเหมือนแบบประมาณว่า เนื้อบาร์บีคิวอะทุกคน เห็ดเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเนื้ออะไรประมาณนั้น เนื่องจากช่วงนี้แบบว่าไม่ได้เจอหมูกระทะมานานมากเวอร์ ก็เลยแบบว่า กินเป็นเห็ดดูมันจะได้แบบว่าไม่รู้สึกผิดเท่าไหร่เนาะ
มันเจไหมอ่ะ คิดซะว่ามันเจแล้วกันเนาะถ้าใจเราเจอาหารทุกอย่างก็คือเจเว้ยทุกคน
อ่ะทุกคนโบได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับผัดหมี่ซั่วไว้เสร็จแล้วนะคะ เมนูแรกที่เราจะทำก็คือผัดหมี่ซั่วเนาะ ตอนนี้ก็ น้ำเดือดแล้วเราจะต้ม เส้นหมี่ซั่วก่อนนะคะทุกคน
กรรไกร
พอต้มเสร็จคิดว่าหมี่มันสุกพอดีอย่างเงี้ยเราก็เอาไป แช่น้ำเย็น
เขาให้ต้ม4 นาที
4 นาทีวะ 4-5 นาที
ห้าสี่ดูนาฬิกา
ประมาณ4 นาทีให้เส้นนุ่มดีจากนั้นใส่ตะแกรงราดด้วยน้ำเย็นให้ทั่ว นั่นแหละ แต่ว่าการทำหมี่ซั่วเจอ่ะมันไม่ต้องนี่ใช่ปะมันไม่ต้องปรุงรสใช่ไหมทุกคน
A few moments later.
7 นาทีผ่านไปเอ้ย4 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกเราก็จะเอาเส้นใส่
เข้าไปใกล้
น้ำเย็นนะคะทุกคน
หาตัวช่วยก่อน
รอให้เส้น เขาเรียกว่าอะไรวะ
มันคืนตัว
มันคืนตัวก่อนนะคะทุกคนแล้วเราก็จะทำการผัดกันอ่ะโอเค หลังจากที่หมี่มันคืนตัวแล้วนะคะทุกคนมันก็เริ่มเย็นแล้วเนาะเราก็จะมาทำการนวดน้ำมันก่อนนะคะ นี่ก็จะนวดในกระทะเลยเนาะ เขาบอกว่ามันเป็นทริคที่แบบว่าทำให้หมี่มันเหนียวนุ่มแล้วก็เวลาผัดมันจะไม่เละ
เขาบอกให้ใส่ข้างๆนะคะ
โอเคทุกคนเราจะทำการผัดแล้วนะคะก็คือต้องตั้งกระทะให้ร้อนเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ โบเหยาะน้ำมันไปนิดนึงแล้วก็จากนั้นก็ค่อยใส่เห็ดหอมลงไป เขาเรียกว่าอะไรวะไปคั่วไปผัดนั่นแหละเพราะเห็ดหอมแบบว่ามีกลิ่น เหมือนจะมันสุกอ่ะมันจะมีกลิ่นหอมๆขึ้นมาจากนั้นก็ใส่เส้นพอใส่เส้นลงไปผัดเสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะตอนนี้โบจะไม่พูดแล้วนะ โอเคทุกคนเมนูแรกเสร็จแล้วนะคะเมนูต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ เมนูสุดท้ายนะคะทุกคนเมนูที่3ก็คือเต้าหู้ไข่
ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอด <laughs> น้ำมันเดือดแล้วพร้อมลงครับผม พี่วอมลงเลยบุกลัว ทุกคนเสร็จแล้วก็คือน่ากินเวอร์ เหลืองมากเราจะทำการ ผ่าตัดน้องเขานะครับ เสร็จแล้วนะคะทุกคนเมนูเจของเราในวันนี้ อันเนี้ยน้องเขาอะ ทำก่อนเพื่อนเลยมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันเย็นแล้วอะ บ้าบอกินหมี่ซั่วเป็นถาดเลยเหรอสองคนบ้าบอบ้าไปแล้ว อ่ะเมนูต่อไปอันนี้จะเป็น อะไรนะที่ผมพูดเห็ดออริจิ จีกระทะนะคะทุกคนบัวจะทำให้มันเป็นประมาณอารมณ์ประมาณว่าเป็นเนื้อหมูอะไรประมาณนี้เป็นเนื้อเป็นหมูย่างบาร์บีคิว เนื้อเล็กมากเลยทุกคน
เนื้อสไลด์
สรุปตอนแรกว่าจะทำเป็นแบบว่าเอาน้ำจิ้มบาร์บีคิวอะมาถูถูถู ไม่ทำแล้วเอามาจิ้มเอาเลยดีกว่าอันนี้ก็ผิดคาดนิดนึง นะครับอ่ะเมนูต่อไปอันนี้จะเป็น เต้าหู้ไข่
ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอดคือทุกคนคือน้องน่ากินมากเลยนะคือตอนเสร็จมาใหม่ๆแล้วมันพองอ่ะกรอบมากเลยอ่ะ แล้วด้วยความที่มันกรอบคืออะไร หั่นไม่เข้าจ้า เละตุ้มเป๊ะเลยจ้า
เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในเวอร์จริง เมนูนี้นะคะทุกคนเราจะกิน คู่กับ มันคือน้ำจิ้มอะไรวะ น้ำจิ้มถั่วตัดน้ำจิ้มแจ่วถั่วตัดนะคะทุกคนคือจะเป็นน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มแปะซะนั่นแหละ
จิ้มแจ่ว
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันทีละเมนูเลยนะคะทุกคน อันนี้คืออาหารเจถูกไหม อันไหนที่ไม่ใช่เจบ้างอะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
<laughs>
อ่ะขอชิมกันเลยแล้วกันเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะทุกคนคือหมี่ซั่วไปขายได้เลยนะเนี่ย ผักสุกกำลังดี เดี๋ยวชิมหมี่ก่อนนะ ได้เนาะ
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติได้อยู่ คือหมี่ซั่วมันคือยังไงทุกคนคือเขาจะแบบว่าผัดจืดๆเลยใช่ไหมแล้วก็ใครพอซื้อไปแล้วเขาจะไปปรุงเป็นรสชาติไหนก็แล้วแต่อย่างนี้ถูกปะแต่ว่าจริงๆอ่ะเพราะว่าผัดจืดๆ original ของเขาอ่ะก็คือมันอร่อยแล้วนะคืออันนี้ก็คืออร่อยเลยเว้ย เมนูต่อไปนะคะทุกคน เมนูที่โบ <laughs> ผิดคาดนิดนึง นิดนึงไหมคะ หมูไม่ใช่เห็ดออริจิ ราดซอสบาร์บีคิว นะคะ โบจะบอกว่าซอสบาร์บีคิวของโบก็เป็นสูตรเจนะ หอม หอมกลิ่นจี่ของกระทะ แล้วก็มากินกับซอสบาร์บีคิวทุกคนคือมันมีแบบซอสบาร์บีคิวมันมีรสหวานนะเนาะ แล้วบอกว่าน้ำเห็ดมันไม่ได้ออกหมดอะแล้วมันมาบวกกับซอสบาร์บีคิวมันมีความฉ่ำๆอร่อยดีนะ อ่ะเมนูต่อไปเป็นเมนูที่ ว่าสำเร็จไหมคะ ก็สำเร็จแหละ สำเร็จอยู่เนี่ย น้องเต้าหู้ไข่อารมณ์คล้ายๆปอเปี๊ยะเหมือนกันนะปอเปี๊ยะทอด ชิมน้ำจิ้มพี่บอมกันดีกว่า ราดไปเลยครับ
ไม่กินกับผักอ่ะ
น่ากินมาก กรอบนอกนุ่มในดึงๆมาก อร่อยมาก มันก็คืออารมณ์คล้ายๆปอเปี๊ยะนั่นแหละ แต่ว่าเนื้อข้างในมันจะเป็นแค่เต้าหู้แค่นั้น แล้วก็มากินกับน้ำจิ้มน่ะ มันคืออร่อยมากเลยนะเว้ยทุกคน เราจะทำการกินข้าวกันอย่างจริงจังแล้วนะคะทุกคน ไป
ให้เขากินอะไร กินข้าวกับแจ่ว
มีอะไรให้กินกับข้าวด้วยบ้างคะ
มันคือเมนูของ
เมนูที่กินไม่ต้องมีข้าวอ่ะ
เจมันคือแบบอารมณ์แบบลงทานอะ คือก็เดินไปกินไม่จำเป็นต้องมากินกับข้าวก็ได้
ต้องมีไข่อร่อยมากทุกคน ทุกคน จากอาหารเจเมื่อกี้ มันได้กลายเป็นอาหารคลีนหมดแล้ว
อาหารว่าง
รวดเร็วทันใจมาก คือแบบไม่เหลือสักอย่างแม้กระทั่งผักสักต้นนะก็ไม่เหลือ โอ้
ไม่อร่อยแล้วมันไม่อร่อย
ต่อด้วยอาหารกินเล่นนะคะ โบไม่ชอบไหมเนี่ย
เส้นยืดยาว
จริงๆหมี่ซั่วมันมีความหมาย ใช่ปะ
ใช่
คือเวลาเขาผัดอะเว้ยทุกคนเขาจะไม่ตัดเส้นนะ มันเป็นอาหารมงคล
อาหารมงคล
คือแบบว่า เส้นที่มันยืดยาวเนี่ยก็คือว่า อายุจะได้ยืนยาว ใช่ไหม
อืม
นั่นแหละ ส่วนอย่างอื่นโบก็ไม่รู้ว่า วัตถุดิบอย่างอื่นโบก็ไม่รู้ว่ามันมีความหมายว่าอะไรเพราะว่าบางคนนะทุกคน เขาก็ผัดใส่ถั่วงอกแต่ว่าบางเจ้าก็ผัดใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ กะหล่ำปี อ่ะโอเคทุกคนก็ตามใจปากอาหารเจของเราวันนี้ก็ ถือว่าภารกิจการทำอาหารเจครั้งแรกสำเร็จนะคะ ก็ช่วงนี้เทศกาลกินเจนะคะทุกคนก็อยากโบก็อยากชวนเพื่อนๆมาทำอาหารเจ กินเองที่บ้านเนาะ มันจริงๆมันก็ทำง่ายแหละ เพราะว่าการที่เราจะไปซื้อตลาดหรือว่าไปอะไรข้างนอกอะไรประมาณเนี้ยมันยังโควิดอยู่เนาะเราก็มาทำอาหารเจง่ายๆกินที่บ้านก็ได้ถ้าใครที่แบบว่ากินเจนะคะ จริงๆอ่ะมันมีหลายเมนูมากเลยนะลองไป search หาดูใน อินเทอร์เน็ตได้นะคะทุกคนมันทำง่ายจริงอาหารเจทำไม่ยากเลย ขนาดโบไม่เคยทำกับข้าวอ่ะโบยังทำได้เลยอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
ไหม
อร่อย สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนโบก็ขอตัวลาไปก่อนตามใจปาก EP หน้าโบจะมาทำอะไรให้ดูหรือว่าจะพาไปกินอะไรก็อย่าลืมติดตามโบด้วยนะคะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะทำยังไงกับถาดนี้ดีวะ ขนาด หมี่แค่ห่อเดียวตอนนี้เรายังอิ่มอยู่เก็บไปกินตอนเย็นก็ได้วะ
อิ่ม ไม่อุ่นกินก็ได้
อิ่มมากค่ะ
บ๊ายบาย